ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ในส่วนของคำสั่งนะครับ เหล็กโปรไฟล์นะครับ พวกนี้นะครับ เราจะใช้แค่ฟังก์ชันในตัวโปรแกรม TopSolid นะครับ สิ่งที่เราจะได้นะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะงานที่เป็นเส้นโค้งเห็นไหมครับ จะเป็นโค้งที่เป็นลักษณะงานที่เป็น 3D เลยนะครับ โค้งแบบนี้นะครับ ใช้แค่โปรแกรม TopSolid นะครับ ใช้แค่ฟังก์ชันเดียวง่ายๆด้วยนะครับ วิธีการทำยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวโปรแกรมคำสั่งจะอยู่ในส่วนของ Modeling นะครับ ชื่อฟังก์ชันว่า extrude bar นะครับ extrude bar ตัวนี้ก็คือจะมีเหล็กตัว U เหล็กฉากเหล็กตัว I ลักษณะพวกนี้นะครับให้เราเลือกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกเส้นโปรไฟล์นะเส้นโปรไฟล์อย่างที่บอกคือมันได้ทั้งแนวตั้งนะครับ แนวตรงนะหรือแนวลักษณะงานที่เป็นเส้นโค้ง curve ลักษณะงานที่เป็นลักษณะเป็นแบบนี้ก็ทำได้นะครับ หลักการง่ายๆครับเราคลิกที่เส้นโปรไฟล์เท่านั้นนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการขึ้นนะครับเป็นรูป 3D ให้เราเลยนะครับ curve นะครับเปลี่ยนได้เปลี่ยนจุดนะครับว่าเราจุดที่เราสตาร์ทนะครับอยู่บริเวณจุดไหนนะครับ ก็สามารถที่เราจะเลือกกำหนดจุดสตาร์ทลักษณะพวกนี้ได้เห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับ แค่เป็นโค้งอย่างเดียวเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งวิ่งเส้น loft หรือใช้คำสั่งไปต่างๆนะครับ ใช้แค่เลือกอย่างเดียวนะครับนี่ครับเลือกเป็นเหล็กฉาก ก็เลือกแค่เหล็กฉากนะครับ ก็ตัวโปรแกรมมันเปลี่ยนเป็นเหล็กฉาก จากนั้นเราก็เลือกไซส์ว่าเราอยากได้ไซส์ 440คูณ140 หนา 14 มิลนี่ครับ โปรแกรมก็ทำการเลือกให้เรานะครับ เปลี่ยนองศาต่างๆได้นะครับ เป็น 180 ก็จะหารออกข้างในออกข้างนอก ลักษณะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ได้หมดนะครับ ก็นี่ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะโค้งลักษณะโค้งเป็นแบบไหนนะองศาต่างๆเห็นไหมครับ เอียงได้หมดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ง่ายมากนะครับ ก็หลักการก็ง่ายๆนะครับ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเลือกรูปแบบนะการหมุนองศาต่างๆ รูปแบบการวางเป็นแบบไหนนะครับ ก็เราแค่เลือกมาตรฐานให้ถูกตรงกับที่เราต้องการนะครับ ตัวโปรแกรมก็ทำการสร้างนะครับ รูปแบบที่เป็นโค้งให้เราเลยอัตโนมัติเห็นไหมครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลานะครับ มาสร้างนะสร้างแค่เส้นอย่างเดียวนะครับ เหล็กโปรไฟล์พวกนี้ก็จะทำการวิ่งตามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆนะครับ หลักการง่ายๆเลยนะที่มีอยู่ในตัวโปรแกรม TopSolid ครับผม